เจ้าดับแบบนี้เังนึงป่องเนาะถองเหอโอ้โชคดีเอโชคดีอื่อโชคดีอยู่ฮะเนาะได้กินเนอได้กินเนาะเรื่อทีที่ไปต่อเรือเทียที่ถึงกนอกปองนึงไงมาบริสเตินกใหม่แล้วเรือกเอาเนียอยู่งเราองเฮ้ยบังคับชิเรื่อยจะเปลีนกันไปเปลี่กันไปเปลีกันไป เฮ้ยเนอะมาเาจากินเนอะโมจิกัระปตะจะเจ้าแก้คอยกินเนอะตัดำตะเดงอึบอึบอึบึบึบฮึลฮึบึึบฮึบบึบึบบึบึบึบ ເພາະຊິບໍ again, ່ຫາຍເຮົາເວົ້ນຮ FC ນອໃຫນນມາງໄດດເຮັດຫໃຫ້ັດມາງເຮດໃືຕຕລມນມ ราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เพ้อสุขภูสุขคนพี่น้องเนาะหรือว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวซาดีซาเนียวอีกเด้พี่น้องเอ้เนาะพบกันคือเก่าเนาะอ่าอยู่กระต๊อบของบ่าวอ้าวบ่แม่นบ่าวพี่น้องอ้ายส่วนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าีว่าทางพอักพอใหญ่เนาะอ่าตัวไว้อ่าขึ้นคู ตั้งอนางส่วนล่าพี่น้องเลยเนาะากรตัดเรื่อเรืได้่น้องเลยเนาะฮ็ดเป็นคั่วพีไป้องเลยนวก็เฮ็ด่ากหทั้งอายแล้ตัดผมเนาะห้ทั้งน้องๆอน้ำอาบนอ่แต่งห้สาสะอาดกัวเก่าก็สั่ีไป้องเลยเนาะพอดี่ามีทั้งเอ้ยเนาะเราได้ฝากสบู่มา่น้องเลนาะวันนี้ได้ทั้งน้องๆแล้วก็สีขาวไป้องเลยเนาะ ปะสาพี่น้องเนาะบ่หลังจากที่เฮ็ดสัญญาเนาะพี่ทําไปทําไทยเบิ่งทางอ้ายเราเนาะเป็นจังได๋ดีบ่ซั่นเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเป็นจังได๋เนาะืซานกับแก้วเรามาได้บ่เนาะพี่น้องว่าจังได๋พี่น้องเอ้ยาวันนี้กอ่ามาไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะทางอ้ายเราก็ได้เนาะมาบ่ทันซําพี่น้องเยเนาะขอโทษขออภัยหลายเนาะพอดีว่าเล่นไปทงหลายเียได้บ่องในบ่อแน่เนาะอ่าไปหาทาง้อาดแล้วกิงพี่น้องเอ้ยเนาะ มาตอนนี้ก ả, ็หางพี moi, ่องเลยเนาะถูกพ yani ิธีด้วยแล้วบาทเีเนาะอือโดยโดยโดยพี่องเลยอ่านีคนั้วทั้งหลายละบอลเนาสบายดีได้เด้อสบายดีดีเนาะทั้งายส่วนพี่องเลยสบายดีเด้อสบายดีทั้งวัดจิต ปุตุมพรยามนอนไม่ได้นอนเอาันนี้ข้าจลงคลิปเลยยังไม่นอนไม่ไปจงไเจ้าได้น่ไปพันะไฮ้นะไหนีวอยกมื่อวานเมื่อ่นน้อเมืไนะเจ้าบถนะจางฮตจางฮิตเทสจะคอดกขาเนี่ยุบเขาไหนไหมฮะเมีนุบเขาหนมเลยบ่คุณเขาไม่เจอบอ้นี้

อยู่เจูจ้าปากด่างลายแล้ววะเฮ้ยบอกข้าเดม๋ยวมาดูฮะนี่มาตั้งเดียงกันสิอือดอดมากินฟีส่กินฟรี่ซนี้กัซนี้มันกับลังมาแรงเปิดละเกษแเส M ร้อยห้าสิบไม่มีชีวิทเกิดปอง1นึ่งพกีบวันนี้ข้ามาเปิดปุ๊บออกมาอะไรไล่ล่านหาถือว่าคุ้ม ได้สมมติว่ากินจะร้อยปองนี่ก็บหพ่ออ้เนี่ย้ามันต้องมีจ่อรต้องมีเนี่จัองาะแต่ว่าหากปองนี่แหละอ่สิลุนเนีซื้อข่จุ่กินข่สิดุนโซ่ซื้อไ้ข่กยกินเนาะไ้ข่กินใชเอาเอาเจ้ากรใหว่าเนี่ยเ้าข่เน่สแลแมนอยู่บ่อยู่นอยู่ขมันอยู่เบืองครัวเบืองนังอย่น้มา ชมกันไิรจะเปิดกันกันไจะได้เปิดกันกันหัวล่ายไสดีนุนชมางมาเป็นี่นเห็นๆทั้งอันเห็นทั้งอันนังพนรุ่นกันช่วงนี้เนาะอ๋อแต่เจ้าบ้าไหมมาคอยถ่ายคลิปชันไว้ใ่อยแน่ถ่ายวิดีโอชันใด้ไว้เยอสบายดีสบายดีเนาะตอวนี้ไม่คอยนะาจายเสร็จด้นีตัวนตนี้ได้คย่ถ่ายวิดีโอชันให้เ้อะ นี่ก <ator il S 1> ีจอรออีกอนนี <trabajando> <m> ess ess <ś> ่เ <esto> ดี๋วไปไกลเนี่ยงายเยหงคายสุเไปนำกัดซคนมื่อเดียวนึกัเป็นเดียวกันบนี่เนาะเกินผ่านได้ดงอยู่จ้ากินได้คืได้หนิชงกันชมกันไปจได้เปิดก่อนนะเออเพียงอเพียอ้าอเพีเออจบแต่รวยเนาะ

ปั่นไปไนันได้ไแลไรรการลุ้นโชคลุ้นโชคไงข่าวโปรโมตดีฮะน้หข้าโปรโมทแล้วกินเองอีแล้วกินเองซื้อกินเองอีแล้วได้ลุ้นม่ได้น่อเอฟไดบ่นี่ยมีนาเบิร์สามปองแลม้น่าดอกแมนเจ้าบบกแล้วี่เป็นหวานได้กิเลยบริกินชื่อมาื่อว่าเอฟเอฟเอเบิร์น้มาเพิ่งถามเบิ่งอันแบบเปิดเบิร์ตบริจังเบิ่งน้อหลังบ่ มาลนะมาแนะเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยมีแรงเสียงขแนนีเป็นดิเมาเลยเลยหนึ่งเงหนเ่งดเึ่งหเลน่ง ได้ได้ได้โอ้ยหนึ่งล้านแน่นิได้หนึ่งพองว่ได้หนึ่งพวงอาวไรพ่ได้เยอะได้ไมามามาไปได้แบบที่นี่ด้วยอู้หึเจ็บไหมบไม่ควกินนะเจ็บไหมเจ็บไหมของเจ้าก็มีอะไรบ้างท่นกไปอยู่รถผูยังไม่อยู่ของเจ้าน่ะเอาไปที่ทางของเจ้า่อยเผือาะเปลี่ยนกันปะเลยเปียนนไปเขาเลี่ยินึล้านเอาเปลียกันหูมั้งเนาะเขาเปลี่ยนดิ้งหนึล้านเลยเฮอยากนอน โุ้ยจะร้องกวนมันเชื่อมย็นมเฮงอิ่มเลยบนเนาะฮเอ้ยของยินได้ของใครขอใส่แขนเรได้อโ่ไี้บ่ไ่เช่นนี้เมื่อเมื่เมื่อเงินหาบอ่หาบ่เมื่อเงินเอาเชือบันอเอครังนี้ล่กใหญ่บ่งทำทือเอาเชือันหันยังไงเอฟเอบงเกหาดีใจดีใจขังต่อไปขอบใจขังต่อไปบอนี่ติโก้เ่นนี้เนาะขั้งต่อไปนี้ของใครบอบนนึง เจอแล้วบบบนี้ตันงป่องเหอปองเอตงวโชคดีเถอโชคดีได้ื่าโชคดีอยู่ะได้กินเนาะเรงที่ยวทปตต้เองที่ยวถือักนาะปองนึงไงถือมาบริสเงีนยใหม่ยันเราเลือกเอานียนเราองกเฮ้ยครับชิเลือใจังโอ้ยชินจั่เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันไปเด้อเนาะถ้าจะกินเนาะโจิกรปตะเจ้าแก้คอยกินเนาะ บมดได้มาได้พี่เราไฟหมดใจข้างตตอไปหมดใจขอยทำสู้กันนะแกน้าใช่ไหมสิเจ้าสิกินเอาของของขององของนาก่อนใครวันตาขอ้ใจดีเทว่าซือใหม่อยนี่เนาะใก็ด้เก็บเงินไปทางเก็บเงินไเก็บเงินไปทางบ้นลยน่เพื่นบอกว่แต่เพือนผุดเพอนเอาน่งเอคนนันเย่องบ่ ตายแล้วนี่เนาะโมพี่น้อนกันเนาะคือกันยุคของอาเบียดวะเนี่ยแม่จิ๊กนี่อยู่อยู่ในพื้นน่ะทำหมอกำแล้วจะได้อยู่ในพื้นี่เนาะเหมือนเจ้าแหย่าสิงบ่ได้ตีสะทูเด้อลาาหาเด้อข่อยเด้ออ่าพอดิข่อยพี่ไทยอ่าข่อยกินสติงครับบ้านาเอ็มร้อยเขากันไม่เป็นยังบ่นี่โอ้เงินมือแดงเจ้าเบิดคื้นเราแล้วข่อยบอกเนาว่าจิตอุตรฟอนม่ได้นอนมาอย่างเหมืนบบได้ว่บ่อแช่นี่ว่าเห็นว่ มามามาบาต้ามารุ่นมารุ่นยังหาอยู่เ่อกี้มันอยู่้บุมบก็บอโบวปเบังคอยได้กินแล้วมีแห้งแล้วมีแหงแล้วเดีเดีจ้ยครับหัวจักเลยบอสเซนเนี่ยหัจักเพนเพิ่นจากคยคองได้เอาเขาเ่งองนึงแล้วเป็นสองพันบ่เป็นคนในนี่แล้วบาทหัวจักเพนเพิ่นจากใายคองแล้วบาทดไอ้ว่าดิแจ้งยังเปิด่าใครเอ็งนะเพื่อนะใฮ้เปิดใครให้เปิดก่อนเถอะเใ้ัวปิดก่อนเลยทำายเปิดก่อนเนอะ เนาไปดวไหมครบมันเน่บ่เนาเนยเห็นมองานั่นมันแหงอง้ดนิดเดนิดบ่ะไรดมันแหงมันมีเฮ้ยเฮ้ยเจ้าบรทางเนีเรเฮ้ยคือชันแน่นะเ้ย่าไ้เ้ยมันแงเนโอเมรีทางบาดมือเด้อโอ้เห็นเนอเนี่เ้ยมันห้บเลยเอ๊ะมือชาเนยอ อ้าโอ่าเ่อน่าฮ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 ่าน่า่้ฮ่้ฮ่าฮ่าฮกาฮ่า่าฮ่าก่นพี่า่าฮ่าฮ่าฮ่าน่นฮ่าฮฮ่า่าฮ่้ว่าฮ่้ฮ่าฮ่าฮ่ือฮ่าเฮ่ฮ่าฮ้อฮฮ่าฮฮ่า่่ฮ้ฮ้ยฮ้อ่่ฮ้า่่น่่่ฮ้ นั่นเฉยห่ยโอ้โหแดง็่าไม่ีมีเท่าไรนะเนาะนี่เราเลือกเอาโอ้โหโ้นี่จก้กโอ้โหงะไปโกงได้ข่อยกันข่อยกับข่อ่ากมือข่อยเศ้าเๆ้เออข่อหวากับน้อ้านกัถามรนีดคนนี่คนนี้กู่อยเลือกเลือกข่อยเลือกกหลังงูได้ข่อยได้ฉบาบนี่ได้กินสองได้เอาอ่ะนีอ

Bạn ninh ngay bại bạn đi rồi nắm bóng bây giờ nam. Anh đội ngon bóng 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 บ่ได้ใ <ih> ส <unting> ่เด็กไยลงง่ายุเป็นมวยเด็กนะตั้งแต่บที่นะขอโทษนพีเน้่งเนาะเอาจรงีโอ้ยลุลงนบงโอ้ยมลไม่ิตก้อยอ่นเตาเนาะแกก้อยอุ่เตา้ยังาบเลยเด้โอ้กก้อาใส่ละติดตมมลโอ้โอ้ยตยเลยเลย

อันนี okay way, okay. okay. uh ้จทบดวจ้า่าเตอรจงว้เนี่นั่อยู่นอีเนาะจงไ่ืออเขาน้จังบวมนะเนี่ยบอลสดยนี่กันียอะนี่นี่บอสียวนี่นะสุกกะคนละขางคือมึงกินนี่ดแมนสามกีขึพลังยึึ๊บอป๊อสากะสลุ่มเลยนะ ไปสิบห้าเขาบอกพังเท่ไหร่เราเนี่ยเดสิบ้าวัเนาะโอ้เื่อนไงเพ่นนเป็นไหใหม่นอยเนาะมงได้เพไหใหม่เียนมงไเไหคือว่าคือวานะ้องไปแต่ตลุ่มเนาไมเหไมเไงเอยานหยใจใส่ชื่อาหายปชื่อได้หายไ้ไไปๆๆนู้ตางเราไปในเนา อ่าน,นี่เอาเป้อนไว้ก็ได้ไเนี่ยเจรัยเนาะทางวัดทำเพียเนาะี่ได้ทุี่อต้องออได้คนคะนไปเลีเยเ้ยงเลี้ยงอะไรกับดินมาเขาทมไว้เพื่อเ,เทน่นเนะาะดินมใไซอะไรกัเพื่อเทพื้นห้ย่างนั้นมาาันจะแข็งแร่งแน่นไปเลย ถ้าก็ช่วยกระตูเปแน่นอนกระตูขึปนนี่โมวันะันดีวไอ้ันยี่บ่บนิันบนบันเฮ้ยเียนว่ามมวนแล้วผ่พนนี่บันอืมด้วยลงบแข้งคอยงอคอยบ่ต้องตันเป็นก้อนที่เขาวาจไเนาะมันจะดีเนาะเท้วบา่ะมีประโยชน์อยู่บางเทบางที่รวมกันไปดว พอดีเหยียบางไปนะเน้นเดอนเเดอนสิบลรินนี่นะในกัน้ำขั้นนะแมนบางบางทีก็จับหเข่าทีตัวันยวยังได้หองเ็ดเคียงเนาะเน่นจับหองหองขึ้นก็เอาอันเตาโอ้ตรออนไนี่แมนนอ่าเนีโอเคเลยนี่พอดีด้วยแนี้พี่แ่ว่า คนออกมถมฝาทั้งในแต่ก็เอาดินมาใส่ปนจะจะเน่นนรั่ก็อ่เล็กมันไม่มีเล็กสิ่เลยไอ้อันนี้ให้ไห้สวนแล้วเฮ็ดเองดีเลยให้ส่วนแล้วเฮ็ดเองก็เองมไมได้ชูทางไม่ใช่ไงก่อไปอะไยังไงมันอยัางได้อยู่แลเล็กมันีเงินสื่อเฮตดีสามีสามเกิดมุ้ยงบ คือมีสนี <S S ่นีเน uh, ี này, <c ười> <c ười> <c ười> ่เนี่กวยแห้งดีกวยบ่อยนี่จะบิ่งฝ่าีจ้าก็นอกไปวิ่งเงาหางมาเศร้านี่ว่าม้ามาเศ้าออนมืกตีด้บั่งอย่าได้ลามดอนเลยโปเบีดคือได้โบีดเลยอนะอท Do thôi tôi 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 mà bộ thử cái này chẳng thì... lo... tôi <laughs> là tôi này tôi này tôi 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 là หากจงไม่จะกันทอนนึ่งนะคอยอินบล็อกนึ่งนะเคยบอกด้วหนักเองบกลบต่ำเอเ่อคยบะอ๋อแนวนั้นก็กระงอ่จะมาลุหนไดบ่อยสุดทีมัทานได้ยเดีตอกเอานี่น่าจะจกซึกเครึ่องอินบ็อกนึงนะก็ตีเียวเาดีๆเด้ออย่างเขาตีนะย่านนะคอยมัทานได้ Rồi, bò, cho là. ít cận một bụng nhiều. Tiếng bò vào sáng cocon em ấy. Mày bò nghe tinh bò nghe tinh nên ăn bò, bò <laughs> nghe tinh, con nhìn, con <laughs> lăng, gọt tinh. Nà, bò tinh oh. à. bò nghe tinh tinh bò nghe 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 tinh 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 bò nghe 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 tinh bò ข้าใจได้ขัดใจได้บ้านี่จากระังบเนี้่ก็มีเนาะจากพังปิดเนาะใส่ตกเนี้ยเตะบจุบก่อนบ่บจุบก่อนโอเคละนี่กะมันเข่งเลยได้ยุนะพาได้ลที่ว่าีทัคนเดียวเพรันมว่หแก่โตนะ ทำไมน้อยยังไม่ทุกนี่วะบกคำเนยยังไม่ถุกจะได้ก็ไปโทษกันนี่น้ำกันเด้อเมือนี่เด้อจะได้ไม่ไปเจ้ากล้องได้ไหมหามัน่ะจหงนะยังห้ล่งดีโล่ยังไงก็ยังหน่อยก็คือว่าทางนี้ก็ลงบ่เนี่ยทางผมเป็นน้องเอฟเพิ่ใหยก็แค่นี้ผมได้ให้น้ำกันเลยนะเอาอยู่ดีไปถึงให้น้ำกัน เอือปูดท oh. oh, yeah. ีว um ่าเอ้าวหมนแน่นเนาะมานนี่คนบบดนี้คนไปเลี้ยงเลี้ยงไว้บัลคนเลี้ยงไว้แล้วก็เอาดินมาถมเนาะถมๆมแค่นึงแล้วก็เพื่อมันก็จะเจ็บแน่นกับไปเรน่อยได้บออเนาะ

นอดเดือยยังนั่นสิบ่เป็นมากในสนาดเยอ่เออสำเรื่องมากนี่เต้องเอื้นก็ได้บจะเร่อประกอบนยี่ห้อนอดเดือบ่ใส่กระปุกฟอบบอีกก้อนนี่เนาะ พอแล้วพอแล้วเพราะ่ต้องตามหน้าดินได้บ้างไหมสูงไ้ได้เพราะว่าตามหนาดินเอนาะบานนะเพงมังมังเลือจะโคหน้าเศ้าหี่ มันับลูกอ๋อลูกชาสคนมุดยันแดงดินเนาะหรือว่ามุดแดงไฟพี่นยังหลายย่งปูมาโอเคบานเลยควมันได้ตามระดับกันเลยดิโอ้โหแต่ใค่น okay, ้อยเลยกำลังได้เห็ดนะ คล้อยคันพวงแรงแล้วบาดนี่น,น,น้องนอนตอนนี้ก็มาโบทันเนาะตอนเฮ็ดพี่น้องเลยเนาะมาซาดีโกโบมาหน่อยเนาะ่ะมาซาดีโกโบมาโอเคได้ชั้นนี้กันแมนแมน,ออน,นโดยคำว่ <c oughs> านั่นกะ

ทางโกละผู้ใหญ่เพิ่นให้มาเฮ็ดพี่น้องเนาะดีเด้อเนาะทางอ่าเพิ่นมาเฮ็ดให้พี่น้องเนาะออครับพี่น้องเนาะลำลาไปก่อนเนาะสัทีนี้ลำลาไปก่อนแล้วเนาะผิดพลาดประการใดเนาะโทขไฟพี่น้อง FC เบิสุูสุนเด้อพี่น้องเด้อเนาะจ๋าดทางสวัสดีมื้อนี้เนาะ่บ่นนูเาโทขไฟหลายสัทีนี้ลาไปก่อนลเนาะสบายดีสบายดีพี่น้องเนาะขอบคุณทางโใหญ่เนาะเด้อทาง FC ิดตุกพิพัฒน์เนาะที่เข้ามาชมคิปช่องทางในบาวสดีในมือนี้พี่องเนางสุขาพร่างายข็งรปารนาสดกให้ดังปาถนานหรือเฮ็ดธุรกิจการงานใก็ให้เจริญรุงเรืองตลอดปีได้ตลอดไปเดเนาะบาดีสบาดีนะ